สวัสดีครับผู้ที่ สนใจเลี้ยงหมูป่าทำการเกษตรนะครับ วันนี้เรามา ชม การขุดโคกหนองนานะครับ วันที่2นะครับ EP ที่3นะครับ วันนี้ นี่บ่อลูกแรกนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับแถวนี้เมื่อคืนตกทั้งวัน ตกทั้งคืนเลย ถึงใกล้สว่างครับตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับ ในวันที่2นะครับ คนขับก็ลงมือแล้ว ว่าจะมาถามแกว่ากินข้าวเช้าหรือยังเนี่ยนะครับ นี่สระลูกที่2นะครับ โอ้โหดินมันทำไมสูงจังวะ จะต้องเกลี่ยลงมานี่เดี๋ยวเกลี่ยปรับแต่งให้ เดี๋ยวมาถามแกว่ากินข้าวเช้าหรือยังนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมว่าจะเข้ามาดูพี่แกก็แกเฝ้ารถฝนก็ตกออกมาไม่ได้เลย อันนี้แกลงไปแต่งชั้นที่2นะครับ เป็นลักษณะการกด ดินให้มันแน่นนะครับ จะเดินขึ้นมาแล้ว บ่อนี้ก็น้ำออกแล้วนะครับนี่ เป็นลูกคดๆโค้งๆนะครับบ่อเขา ผมก็ไม่ได้ต้นมะขามออกก็กะว่าจะเอา เป็นเพิงเป็นร่มนะครับไม่จะได้ไม่ร้อนแล้วก็ทำ ที่พักจะมีเขตตรงนี้ออกนะครับของผม อันนี้จะเป็นชานชั้นล่างชั้นแรกครับชั้น2ชั้น3ลึกลงไปเนี่ยบ่อนี้จะลึก5 เมตรนะครับน้ำออก โชคดีที่ไม่ ดินเมื่อคืนไม่พังนะครับ เดี๋ยวจะมาถามพี่โชเฟอร์แกว่ากินข้าวหรือยังข้าวเช้านี่ <laughs> เฮ้ยเอาแต่เช้าเลยนะครับ ที่บ้านยังไม่ได้หุงข้าวเลยนะครับ เป็นดินที่นาครับโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเดียวกันนะครับของพี่น้องแกใน20 ไร่ยาวขึ้นไป ด้านหน้าติดถนนนะครับด้านหลังก็จะมองเห็นภูเขา เดี๋ยวจะไปถามพี่แกก่อนว่า เนี่ย บรรยากาศการขุดนะครับวันนี้น่าจะเสร็จนะครับแล้วก็แบ่ง คันดินรอบๆให้มันเรียบลง แล้วเราจะไปดูมุมด้านหลัง ว่าจะเอาดินไปไว้ทางไหน น้ำก็ออกปุ๊บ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 เลย ตาน้ำนะครับ น้ำออกเร็วมากนะครับตรงนี้ นี่แหละครับผมว่าจะทำทางให้ทางนี้แหละไปทางเข้ามา สะ มองมุมด้านนี้นะครับถือว่าลูกใหญ่มากนะครับนี่ ในพื้นที่1 ไร่นี่สระใหญ่มากเลย ดินนี้ก็จะ มาลงด้านนี้ปื๊ดปื๊ดอัดกันไปนี่เรียงไปนี่นะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของการลงมือขุดนะครับมันก็จะ ชื้นแฉะหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้ว แรกก็กะว่าจะให้พี่แกเหยียบอัด บดเข้าหน่อย นะครับเพื่อความแน่นแล้วก็พื้นที่ทิ้งดินเรามันน้อยนะครับมันจะไม่พอกับดิน ก็จะมีแปลงนา ตรงนู้นนะครับ ประมาณหน่อยหนึ่งไป ทำนา ในแปลงโคกนา1 ไร่นะพื้นที่ส่วน1 ไร่โอ้ย นี่จมเลยนะครับ แม่มก็ <laughs> ว้า โอ้ย โอ้ย เบิ่งพี่น้องขี้ต้ม โอ้ยโอ้ย โอ้ย มัดโคไม่โคคงจะย่ำไม่ได้นะครับเนี่ย มันจะย่ำไม่ได้ครับเนี่ย เละมากเลยเพราะว่า ดินช่วงนา ดินเหนียวด้วย ครับ เฮ้ยเกือบ นี่นะ สระลูกนี้5 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู EP ต่อไปครับวันนี้ เดี๋ยวขอจบก่อน ทำความสะอาดก่อนครับผม